หน่วยบน สูตรที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกพฤษภาหกเจ็ด อาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ หลักหน่วยบน ปักหลัก สำหรับคนที่ ต้องการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถูกกฎหมาย สูตรที่หนึ่งเด่น สี่แปดเก้าศูนย์สอง ออกเจ็ดสอง หลักหน่วยนะครับมาสอง งวดที่สอง สองหกเจ็ดแปดศูนย์ ออกเจ็ดสอง เจ็ดสองมาสองหลักหน่วย ถูกต้อง งวดที่สามเจ็ดหนึ่งสองสามห้า ออกศูนย์ห้า มาห้าหลักหน่วยถูกต้อง งวดที่สี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม ออกสามศูนย์ มาศูนย์ หลักหน่วย งวดที่ห้า เด่นหลักหน่วยเจ็ดหนึ่งสองสามห้าออกห้าสาม งวดที่หกสี่แปดเก้าศูนย์สอง ออกแปดสอง มาสองหลักหน่วย งวดที่เจ็ด สี่แปดเก้าศูนย์สองออกเจ็ดแปด แปดหลักหน่วย งวดที่แปดสี่แปดเก้าศูนย์สองออกหนึ่งสอง งวดที่เก้าสี่แปดเก้าศูนย์สองออก ศูนย์สอง งวดที่สิบสองหกเจ็ดแปดศูนย์ ออกสี่หก มาหก งวดที่สิบเอ็ดหนึ่งห้าหก เจ็ดเก้าออกห้าหนึ่ง มาหนึ่งหลักหน่วย สิบสอง สองหกเจ็ดแปดศูนย์ ออกเก้าศูนย์ ศูนย์หลักหน่วย งวดที่สิบสาม เจ็ดหนึ่งสองสามห้า ออกเก้าเจ็ด มาเจ็ด หลักหน่วย สิบสี่หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า ออกห้าเจ็ด มาเจ็ดหลักหน่วยนะครับ วันที่สิบห้าหกศูนย์หนึ่งสองสี่ ออกสี่สี่ มาสี่ถูกต้อง งวดที่สิบหก ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามออกเจ็ดเก้า มาเก้า สิบเจ็ด เจ็ดหนึ่งสองสามห้า ออกหกสาม สิบแปด เก้าสามสี่ห้าเจ็ด ออกเก้าห้า มาห้าหลักหน่วย งวดที่สิบเก้าสามเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ออกศูนย์สาม งวดที่ยี่สิบสอง หกเจ็ดแปดศูนย์ ออกสองหก หกหลักหน่วย ยี่สิบเอ็ด หกศูนย์หนึ่งสองสี่ ออกแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งหลักหน่วย ยี่สิบสอง สองหกเจ็ดแปดศูนย์ ออกเก้าแปด แปดหลักหน่วย ยี่สิบสาม หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้า ออกหนึ่งหก หกหลักหน่วย ยี่สิบสี่ เก้าสามสี่ห้าเจ็ด หลักหน่วยบน สูตรที่หนึ่งนะครับ ใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิก รายปีรายเดือนก็คลิกแอดไลน์ได้เลยนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอ รายปีมีหกตัวรางวัลที่หนึ่งให้ด้วย ตอนนี้สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทุกระบบ